สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าก่อนที่เราจะเรียนรู้จากการฟังเสียงของพระเจ้านั้น เราต้องเรียนรู้ในการฟังเสียงของคน และตอบสนองโดยการเชื่อฟังเสียงนั้นก่อนนะคะ เรามาเรียนรู้ชีวิตของซามูเอลด้วยกัน เมื่อเขาได้ยินเสียงเรียก เขาก็ตอบสนองทันทีต่อเอลีพระคำของพระเจ้าวันนี้อยู่ใน หนึ่ง ซามูเอล บทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงสิบ นะคะ หนึ่ง ซามูเอล บทที่สาม หนึ่งถึงสิบ ฝ่ายกุมารซามูเอลปรนนิบัติพระเจ้าอยู่ต่อหน้าเอลี ในสมัยนั้น พระดำรัสของพระเจ้ามีมาแต่น้อย ไม่มีนิมิตบ่อยนัก อยู่มาครั้งนั้นเอลีนอนอยู่ในที่นอนของตน ตาของท่านเริ่มมืดมัวมองอะไรไม่เห็น ตะเกียงของพระเจ้ายังไม่ดับ ซามูเอลนอนอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ที่ที่หีบของพระเจ้าอยู่ที่นั่น พระเจ้าทรงเรียกซามูเอล และซามูเอลทูลตอบว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ เขาจึงวิ่งไปหาเอลีแล้วว่าข้าพเจ้าอยู่นี่ โดยท่านร้องเรียกข้าพเจ้า แต่เอลีตอบว่าเราไม่ได้เรียกเจ้า จงกลับไปนอนอีก เขาก็ไปนอน และพระเจ้าทรงเรียกขึ้นอีกว่าซามูเอลเอ๋ย และซามูเอลก็ลุกขึ้นไปหาเอลีกล่าวว่าข้าพเจ้าอยู่นี่ ด้วยท่านร้องเรียกข้าพเจ้า แต่เอลีตอบลูกเอ๋ย เราไม่ได้เรียกเจ้า จงนอนอีก ฝ่ายซามูเอลไม่เคยรู้จักพระเจ้าและยังไม่เคยทรงสำแดงพระดำรัสของพระเจ้าแก่เขา และพระเจ้าทรงเรียกซามูเอลครั้งที่สาม ซามูเอลก็ลุกขึ้นไปหาเอลี กล่าวว่าข้าพเจ้าอยู่นี่ โดยท่านร้องเรียกข้าพเจ้า และเอลีจึงหยั่งรู้ได้ว่าพระเจ้าทรงเรียกเด็กนั้น เพราะฉะนั้นเอลีจึงพูดกับซามูเอลว่าจงไปนอนเสียเถิด ถ้าพระเจ้าทรงเรียกเจ้า เจ้าจงทูลว่าพระเจ้าเจ้าข้า ข้าพระองค์ตรัสขอพระองค์ตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ ซามูเอลจึงกลับไปนอนในที่ของตน และพระเจ้าเสด็จมาประทับยืนอยู่ ทรงเรียกอย่างครั้งก่อนๆว่า ซามูเอล ซามูเอลเอ๋ย และซามูเอลทูลตอบว่า ขอตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ ซามูเอลเป็นลูกที่พระเจ้าประทานให้แก่นางฮานา เมื่อนางอธิษฐานขอบุตรต่อพระเจ้าด้วยใจร้อนรนนะคะ ในช่วงต้นนะ และเมื่อนางตั้งครรภ์ซามูเอล จนนางก็ให้ลูกเนี่ยหย่าหย่านมของนางแล้วนะคะ นางจึงนำบุตรของนางมาถวายแด่พระเจ้า ก็ให้ซามูเอลนั้นปฏิบัติพระเจ้าต่อหน้าเอลีปุโรหิต และพระคัมภีร์ก็บันทึกกล่าวชม ซามูเอลบอกว่าฝ่ายกุมารซามูเอลเติบโตขึ้น และเป็นที่ชอบมากขึ้นเฉพาะพระเจ้าและต่อหน้าคนทั้งปวงด้วย ชีวิตของซามูเอลถูกพระเจ้าชื่นชมเหมือนชีวิตของพระเยซูในวัยเด็กเลยนะคะ พี่น้องไปดูได้นะ ลูกาบทที่สองข้อที่ห้าสิบสอง และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่พระเจ้าพูดคุยกับซามูเอล เพื่อจะใช้ซามูเอลเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต พระเจ้าเรียกซามูเอลถึงสามครั้งด้วยกันนะคะ และทั้งสามครั้งซามูเอลก็ตอบว่าข้าอยู่ที่นี่ และวิ่งไปหาเอลี และว่าข้าพระเจ้าอยู่นี่ด้วย ท่านร้องเรียกข้าพเจ้า แต่เอลีไม่ได้เรียกนะคะ และรอบที่สามเอลีจึงได้หยั่งรู้ว่าโอ้พระเจ้าเรียกเด็กคนนี้นั่นเองนะคะ แล้ว เอลีก็เลยสอนซามูเอลบอกว่าให้ตอบแบบนี้นะ ถ้าพระเจ้าเรียกเจ้าเนี่ย ให้ตอบว่าพระเจ้าเจ้าข้า ขอพระองค์ตรัสเถิด เพราะผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ และเมื่อพระเจ้าเรียกซามูเอลในรอบที่สี่นะคะ ซามูเอลก็ตอบตามที่เอลีสอนอย่างนั้นจริงๆเลย พี่น้องคะ พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเรานั้นพูดคุยกับลูกของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอนะคะ เมื่อลูกของพระองค์มีชีวิตที่พอใจพระเจ้า และเป็นพยานชีวิตที่ดีต่อหน้าผู้คน แน่นอนว่าพระเจ้าได้คุยกับเรา ก่อนที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้านะคะ เราต้องเรียนรู้และมีท่าทีที่เชื่อฟัง ผู้ที่เราอยู่ใต้บังคับบัญชาก่อน ก็คือเราจำเป็นจะต้องเชื่อฟังคน ที่เราอยู่ภายใต้การปกครองของพวกเขาก่อน คนคนนั้นอาจจะเป็นอาจารย์ผู้รับใช้พระเจ้า อาจจะเป็นพ่อแม่ของเรา อาจจะเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นพี่ๆที่ มีอายุมากกว่าเรานะคะ เมื่อเรามีนิสัยที่เชื่อฟังคำสั่งและทำตามคำสั่งเหล่านั้นทันที เราก็ไม่มีการกบฏอะไรไว้ในใจของเราเลยนะคะ เราไม่มีคำว่าไม่เอาอ่ะ ไม่ทำอ่ะ ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำนะ เมื่อเรายอมเชื่อฟัง ทุกอย่างที่ผู้ใหญ่หรือว่า คนที่อยู่เหนือเราเนี่ยสั่งแล้วทันทีนะคะ เราก็จะมีท่าทีของการเชื่อฟังเสียงของพระเจ้าได้ง่ายขึ้นด้วย หรือเราจะมีความสามารถที่จะเซนส์ มีปฏิกิริยาต่อเสียงพูดคุย แล้วก็เสียงคำสั่งของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเราทุกๆวันและทุกๆเวลาได้อีกด้วย ในเวลานั้นนะคะ ซามูเอลก็ได้ยินเสียงเรียกชัดเจน ได้ยินเหมือนกับว่า เขาถึงได้รู้ว่านั่นคือเสียงของเอลี เขาเลยวิ่งไปหาเอลีนะคะ เสียงนั้นเป็นเสียงที่ชัดเจนมาก แล้วก็เรียกชื่อของเขาเหมือนกับรู้จักเขา พระเจ้าก็ไม่ต่างกัน นะคะ พระเจ้ารู้จักเรา พระองค์ทรงรู้จักเราตั้งแต่เรายังไม่คลอดออกมา พระองค์รู้จักเราตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์มารดา และพระองค์เป็นผู้ที่ประทานชีวิตแก่เรา และพระองค์ทรงให้เราเกิดในครอบครัวนี้ และมั่นใจว่าครอบครัวนี้สามารถที่จะเลี้ยงดูเราให้เติบใหญ่ในการยำเกรงพระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้าได้ด้วย ดังนั้นสำหรับเรา เราอาจจะไม่ได้ยินผ่านหูชัดเจนเหมือนกับซามูเอลก็เป็นได้ แต่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้า บางครั้งอาจจะได้ยินเสียงดังออกมาจากใจของเรา หรือเราอาจจะได้ยินเสียงออกมาจากความคิดของเรา พระเจ้าจะทำงานผ่าน ความคิดในใจของเรา อาจจะให้เราเนี่ยคิดถึงคนนั้นคนนี้ในวันนั้นเวลานั้นนะคะ หรืออาจจะพูดคุยผ่านทางจิตสำนึก หรือมโนธรรมที่พระเจ้าสร้างแล้วก็ใส่ไว้ในใจของเราก็ได้ ในเวลานั้นนะคะเป็นช่วงเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน ซามูเอลก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจเสียงเรียกนั้นก็ได้ ซามูเอลก็สามารถที่จะทำเป็นเหมือนกับว่าแกล้ง แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินอะไรเลยก็ได้ แต่ซามูเอลเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ ซามูเอลได้ยินแล้วท่านก็วิ่งไปหาเอลีทันที เด็กนะที่ไม่ได้เกิน ห้าขวบหกขวบ ก็สามารถที่จะหลับปุ้ยไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ได้ แต่เสียงนั้นมันมีอะไรบางอย่าง ที่เรียกอย่างชัดเจนและดังพอสมควรจน ซามูเอลเนี่ย ได้ยินอย่างชัดเจนแล้วก็ เป็นเสียงที่มีพลังอำนาจที่ทำให้เขาสามารถที่จะลุกจากเตียงได้ทันทีทันใด พวกเราก็สามารถที่จะเชื่อฟังเหมือนที่ซามูเอลได้เชื่อฟังเสียงนั้นได้เหมือนกันนะคะ พระเจ้าสั่งให้เราทำตามคำสั่งของพระเจ้า หลายครั้งที่เราก็ได้ยิน เราเลือกที่จะใส่ใจและเชื่อฟังทันที หรือเราอาจจะ เลือก ที่เราจะไม่ใส่ใจ เราไม่สนใจ เราสนใจกับการยุ่งกับงานของเรา เรามี สิ่งที่เราอยากที่จะทำ เราต้องทำโน่นทำนี่มาเป็นข้ออ้างที่จะไม่ใส่ใจเสียงนั้นที่พระเจ้า เรียกเราให้ทำก็ได้ เราแค่ไม่อยากที่จะเชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรา เราอยากที่จะทำตามใจของเราเอง หรือ เรามีชีวิตที่อยู่ในความบาป และบาปนั้นก็ทำให้เราครอบงำ อยู่แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้า จิตใจที่อยู่ในความบาปนั้นก็จะทำให้เรากบฏและต่อต้าน จนความมืดนั้นครอบงำชีวิตของเรา จิตสำนึกของเราก็ด้านชา เราจึงไม่ได้ยินเสียงของผู้ใหญ่ ที่ดูแลเป็นห่วงเป็นใย ที่ร้องไห้เพื่อเรา ที่ร้องเรียกเราให้กลับบ้าน ให้เราเนี่ยมาไว้วางใจและเชื่อในพระเยซูองค์นี้ ร้องเรียกเราให้เรากลับมาเป็นเด็กดี เชื่อฟังและ ทำตัวให้เป็นนักเรียนที่ดี ทำตัวให้เป็นวัยรุ่นที่รักพระเจ้า เราจึงไม่ได้ยินเสียงของผู้ใหญ่และเราก็ไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าด้วย ดังนั้น เสียงที่ร้องเรียกซามูเอลเป็นเสียงที่ทดสอบของพระเจ้า จะดูว่าพระเจ้าจะใช้ซามูเอลทำการใหญ่ในอนาคตได้หรือไม่ ซามูเอลสามารถที่จะดูแลประชากรของพระองค์ในอนาคตได้หรือเปล่า เพราะว่าการเชื่อฟังเสียงของซามูเอลในครั้งนี้ เหตุนี้แหละ นะคะ ท่านจึงสามารถถูกใช้โดยพระเจ้า คำพูดทุกครั้งที่พระองค์ได้ ที่ได้ยินจากซามูเอล หรือว่าสิ่งที่ซามูเอลได้คุยกับพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็ ตอบทุกครั้งเลย ไม่มีสักครั้งใดที่ซามูเอลได้อธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าไม่ตอบ และสิ่งที่ซามูเอลได้ร้องทูลของต่อพระเจ้าก็เปลี่ยนไปด้วยสิทธิอำนาจที่พระเจ้าทรงมอบให้ เพราะเหตุที่ท่านเรียนรู้ ว่าควรที่จะฟังอย่างไรก่อน พระเจ้าก็เลยฟังสิ่งที่ซามูเอลได้ร้องทูลต่อพระองค์ตลอดทุกอย่างเลยนะคะ พวกเราก็เป็นอย่างซามูเอลได้นะคะพี่น้องคะ เราสามารถถูกใช้ให้เป็นพระพรให้กับคนของพระเจ้าได้ ขอเพียงให้เราตอบสนองการเรียกของพระเจ้าทันทีเท่านั้นเอง เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบข้อที่แปดนะคะ กล่าวว่า และท่านทั้งหลายจะฟังเสียงของพระเจ้าอีก และรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านทั้งหลายในวันนี้ ขอให้วันนี้นะคะ ให้เราตั้งใจฟังเสียงของพระเจ้า และตอบสนองโดยการเชื่อฟังพระองค์ทันที ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนนะคะ สวัสดี เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าคะ ผ่านทางชีวิตของซามูเอล ทำให้เราได้รู้ว่า แม้แต่ซามูเอลเป็นเด็กเล็ก ก็สามารถที่จะตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้าได้โดยทันที ขอให้เราก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ที่เราจะตั้งใจฟังเสียงของพระเจ้า และเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังยอมจำนนต่อพระองค์ เริ่มต้นจากการเชื่อฟังคนที่อยู่เหนือเรา และได้ยินเสียงของพระเจ้าด้วย ขอพระเจ้าอวยพรการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้ที่จะเชื่อฟังเสียงของพระเจ้า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ